ทางกรุงเทพมหานครครับพร้อมอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงคาดว่ามีผู้เข้าร่วมกว่า สามหมื่น คนต่อวันครับ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการดำเนินงานด้านการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่าปัจจุบันนี้ครับมีประชาชนเนี่ยเดินทางมาถวายสักการะเฉลี่ยวันละประมาณ สามพันห้าร้อย คน ทั้งนี้ครับในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ครับจะมีการเปิดให้ประชาชนเข้าถวายบังคมพระบรมศพภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพร้อมกับการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมพระบรมมหาราชวังตามปกตินะครับโดยคาดว่าจะมีผู้เข้ามาในพื้นที่รวมกว่า สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น คนต่อวันนะครับทางกรุงเทพมหานครก็ได้วางมาตรการบริหารจัดการรองรับประชาชนอย่างรอบคอบทั้งการจัดเตรียมพื้นที่นั่งพักคอยการแยกเส้นทางเข้าออกระหว่างนักท่องเที่ยวกับประชาชนที่มาถวายบังคม โดยกำหนดผู้ที่จะเข้าถวายบังคมนะครับเดินทางเข้าทางฝั่งตึกแดงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เพื่อผ่านจุดคัดกรองก่อนเข้าสู่พระบรมมหาราชวังครับ
ซึ่งนอกจากนี้ค่ะทางกรุงเทพมหานครนะคะยังได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานภาคเอกชนที่เข้ามาสนับสนุนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆค่ะเช่นรถเข็นรถกอล์ฟไฟฟ้าพัดลมทีวีรวมถึงมีอาหารและน้ำดื่มพระราชทานเพื่อให้การดูแลประชาชนเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมพระเกียรติค่ะโดยทางผู้ว่าชัชชาติยืนยันนะคะว่ากรุงเทพมหานครพร้อมประสานทุกภาคส่วนให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ